โอ้ หัวหน้าจร๊ย สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับผม อ้าววันนี้พามาเยี่ยมเยียนหัวหน้าจร๊ยหน่อย แหมไม่ได้เจอกันนานเลยนะเราอ่ะ ดูท่าครับ วันนี้มาสองคันครับ ไปแล้ว เว้ยดูท่านั่งขับอ่ะ เท่อีหลี โอ้จวดจวดจวดเฮา จวดจวดอย่างเดียว กับคูโบต้าครับผม DC 70G control ด้วยหัวหน้าจร๊ยสายโหด แหมไม่ได้มาหานานเลยครับผม แล้ว แม่เจ้าของนา พับไว้ให้อย่างนี้สบายเลย เรามาดูคูโบต้าเกี่ยวกันบ้างครับ DC 70G แหมข้าวตั้งดีจังเลยสาว เห็นผู้สาวก็ได้เดี๋ยวเฮินนะ มาแล้วครับ แม่เจ้าของนาล่มข้าวไว้ให้แบบนี้บอกเลยว่า สุดยอดเลยครับ ข้างๆเป็นร่องน้ำด้วยนะ ไม่รู้ว่ากี่ไร่นะแต่ไม่รู้ว่า มาสองคันครับ จัดสองเลย70ทั้งสองครับ จะเสร็จแล้วตัวนี้ ระวังข้างหลังด้วยลูกแปะ อันนี้คันนี้ทำคอสปริงแล้วนะครับ แต่คันนู้นยังไม่ได้ทำนะ รอดูการผลการใช้งานก่อนครับถ้าดีก็ทำคันนู้นต่อเลย ไปแล้วดันอย่างเดียวครับท่านจรวยดิ แหมวันนี้จัดมา2 คันครับ คันนี้ก็ขับโดยพี่เล็กครับผม คันนี้เป็นคอธรรมดานะ ยังไม่ได้ทำคอสปริงครับส่วนทำคอสปริงนั่นเป็นของหัวหน้าจรวยคันเดียวก่อน นี่ยังไม่ได้ทำครับ โน่นไล่ตูดกันไปแล้วครับ ช่วงนี้ก็วางมือขับรถแมคโครก่อนนะทุกคน จัดรถเกี่ยวก่อนครับ ป่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะเป็นข้าวอะไรครับ ต้นสูงดีจังเลยน่าจะเป็นนาปักนะนี่ ไม่ใช่หวานครับ ดูสถานการณ์จากรวงข้าวแล้ว คันนี้แต่ก่อนเคยเป็น รถถุงปุ๋ยครับ ดัดแปลงมาเป็นอุ้มเลย คูโบต้าครับเรามาดูคูโบต้าเกี่ยวบ้าง control ด้วยหัวหน้าจร๊ยครับ เนื่องจากเราก็ห่างเหินไปกับแกนานมากเลย หลังจาก น่าจะ รถแมคโครแหละ ตามมาด้วยพี่เล็กครับ จีตูดกันเลยงานนี้ นี่ครับดีมากครับเจ้าของที่ปักธงไว้ให้ครับอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ตรงนั้นมีตอครับ ดีมากเลย นี่นะครับถ้าเจ้าของนาปักหลักไว้ให้อย่างนี้สบายเลยครับรถเกี่ยว ฟองก็เพิ่มความเสียหายน้อยลงครับ ถ้าบางเจ้านี่เขาไม่ปักไว้ให้นะ บางเจ้านี่ ปล่อยเลยครับ อ้าว เป็นอย่างน้อแบบนี้ ฮะ งานนี้ครับ ทำคอมาใหม่นี่ดันอย่างเดียวเลยนะหัวหน้าจร๊ย อู้ยุบ มียุบมียุบ คันที่สองครับโดยพี่เล็กครับผม เจอข้าวล้มแล้วนะอันนี้ เรามาดูค่ายคูโบต้าครับการเกี่ยวปีนี้ไม่รู้หัวหน้าจร๊ยตั้งหมายไว้กี่ไร่นะ <laughs> อ้าวหัวหน้าจร๊ย ถ่ายข้าวก่อน สองคันผู้ยิ่งใหญ่ ถ่ายข้าวก่อนครับกลัวยุบครับ อู้มีรองเฮ้ยโอ้โห <laughs> สูงอยู่เด้ สูงอยู่สูงอยู่ เฮ้ย หัวหน้าจร๊ยโอ้โหขับรถเกี่ยวยังแกล้งได้อีกโอ้ย มันเปื้อนโต โอ้ ตายสิลูกเพ่ แม่ เรื่องแกล้งนี่ให้เขาเลยนะ ตายสิ เรื่องแกล้งนี่ต้องยกให้เขาเลยครับไม่ว่าขับคันไหนนี่เขาแกล้งได้หมดนะ ไปคนคลิปนี้ จบไปเพียงเท่านี้ละกันครับฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ